ครับ มากินแกงขี้เบ้านะครับ แกงเบ้า แล้วก็เมื่อกี้มันมีหกตัวนะครับ แต่ว่ามนก็ฉีกใส่ตรงนี้นะฮะ ใส่ในชะอมนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ไปสองฟอง แล้วก็อันนี้มนก็จะเอามาโชว์นะฮะ ก็จะกินแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะ ขี้เบ้าอร่อยมากนะครับ อร่อย แกงขี้เบ้านะครับ เดี๋ยวมนชิมดูก่อนนะ มันจะหอมขี้ควาย มันก็จะอร่อย คือมนจะกินหมดนะครับ แต่บางคนเขาก็จะกินแต่ข้างในมันเนี่ย เดี๋ยวมนกินทั้งหนังทั้งอะไรมันเลยนะฮะ อร่อย มาครับพี่น้อง กินแซ่บๆ นำกันนะ อันนั้นก็คือผักกุ่มส้มนะครับ เขาบอกว่าผักกุ่มส้มต้องกินตอนเดือน 4 ขึ้น 15 นะครับ เขาบอกว่าจะมีบุญ แล้วก็เราก็จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มพี่น้อง จะเลยไม่ผาด ไม่จากญาติมิตรอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ต้มใส่หมูสามชั้นนะครับ มาเกียงมากินก่อนนะ <coughs> เนี่ยปัง ว่าปังเขาไปกินข้าวจะ <coughs> กินอะไรมาไม่รู้ มาหิวอะครับพี่นะ ไปไหว้เจ้ามา ไปกินที่ไหว้เจ้ามาเยอะเขาบอก เขาชอบอม มากินนะ เกียงมากินก่อน ผักกุ่มส้ม เอากาบัง
มี
แมว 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 น้องมาต้องมาเขาแล้ว เดี๋ยวมาตักเลี้ยงนะเพื่อนนึงก็ได้
นั่นก็ตัวผักกุ่มเนี่ยนะพี่นะ เดี๋ยวนั่นน่ะ
อร่อย เคยไปรับแรงมาอยู่นะ
กินได้อยู่นะ
ขี้เบ้าฮะ บอกว่าเขาไปขุดมา เขามาให้ หมาไม่มี แมวมาครับทีนี้
ขอคนเดียว
ข้าวไร่นึ่งหอมๆ ครับ ผักกุ่ม แซ่บ ဝႆႉဢူႈမီးႁိူၼ်းၼႃႇမိူဝ်ႈ ၶိုၼ်းၵိၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ယဝ်ႉ။
ယဝ်ႉ
ၼႃႇ။
ၵေႃႈၶႂ်ႈဝႃႈငႆႈ။
ၶႂ်ႈဝႃႈငႆႈ။
ผักกุ่มส้ม ต้มใส่หมูสามชั้น หมูสามชั้นนะครับ ชะอม มันก็ใหญ่ๆ หวานอ่ะ ปากเจ็บ
กินพ่อเลยนะ
เจ็บปาก อ้าปากกว้างไม่ได้ฮะ
ได้เยอะ ให้ชอบปิดก็ยังอากลางอะไรต้อง
မိူဝ်ႈလႂ်မၼ်းၶႂ်ႈတိတ်းၵၼ်ၶိုၼ်ႈမႃးဝႃႈၼႃႇၶႃႈ။ ထၢႆႇႁုပ်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈ။
อืม
อร่อย
หอมกิน
หน่อยเข้ากินเข้าใจ
มากินหมู
ไหนของ ไหนของกิน กว่าน้ำตาล อันนี้กินผักหลายแล้ว
มาให้กินกุ้ง
โอเค
หนึ่ง สอง สาม กินตัวขี้เบ้าเหรอ เขาแห้งว่ะ กินอะไร ถ้ากินน้อยๆ มันไม่ค่อยรู้จักรสชาติ ต้องกินเยอะๆ พริกป่นเผ็ดมากนะฮะ แบบพริกกะเหรี่ยง ให้หมด มันของหยังอ่ะ น่าเนื้อมันก็สิ้นกินนะ กินอ่ะ กินได้บ้าง แหละ ปันแมวพองเลยว่ะ
มานั่นน่ะ เฮ้ย เอามานะ
มันจะกินหนังให้เลยนะ มันหางกัน
ชะอมครับ ครับ เป็นผักเด่น กินหลายทั้งหมดอ่ะ อิ่มมาไปอิ่มมาเข้า มันไปอิ่มเข้าก็ได้ป้อ มันก็กินผัก
อิ่ม
อิ่มก็ผมอ่ะ มันก็กินผักหลาย จัดการเลย น้ำใหญ่ๆ เลย
ขึ้นมา
กินผักกุ่มนะ วันเดือน 4 ขึ้น 15 นะครับ เขาบอกว่าจะได้เป็นพี่น้องกันตลอดไปครับ โอเคครับพี่น้องเนาะ ม่วนชีวิตคนไตต่างแดนก็ยาพี่น้อง จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปกินแกงขี้เบ้า แล้วก็ผักกุ่มตั้งใส่หมูสามชั้น แกงผักกุ่มใส่หมูสามชั้น ผักกุ่มส้มใส่หมูสามชั้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ